สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาบันทึกรายการค้าระบบบัญชี GL voucher จ่าย 1 ใบนะคะณวันที่ 28 มกราคม ปี 58 จ่ายค่าไฟเป็นเงินสดโดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันดังนี้ค่ะ จ่ายค่าไฟฟ้าได้รับใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเลขที่ 8982 เป็นเงิน 3,100 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่มแบบ 7% นะคะ เราไปที่โปรแกรม Smartbiz เลยค่ะ ให้กดที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ จากนั้นกดที่ปุ่ม Workflow ด้านบนค่ะ เลือกรายการลงรายวันนะคะ Voucher ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าจอบันทึกรายวัน ตรงนี้เราจะใส่เป็นสมุดรายวัน PC นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไม่รู้รหัสให้กดจุดแล้วกด Enter ค่ะ ตรงนี้จะมีสมุดรายวันให้เลือก 5 สมุดด้วยกันนะคะ ตรงนี้เราจะเลือกเป็นสมุดรายวันจ่ายก็คือรหัส PC นะคะ แล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เลือกกด F3 นะคะ หรือเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะให้เปลี่ยนวันที่ลงบัญชีเป็นวันที่ 28/01/58 ค่ะ จากนั้นลงมาที่รายละเอียดนะคะ เราจะใส่ชื่อว่าค่าไฟฟ้า จากนั้นเราดูที่แถบด้านบนค่ะ กด F7 หรือว่าลิงก์นะคะ หน้าจอของโปรแกรมจะแสดงเป็นเอกสารประกอบการลงบัญชี ให้กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ จากนั้นให้เราดูที่จะมีหน้าจอขึ้นมานะคะ เป็นกลุ่มชนิดเอกสาร เราจะเลือกเป็นรหัสกลุ่มเอกสาร PINV_PROD เป็นใบส่งของใบกำกับภาษีสดเชื่อ ซื้อธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ ตรงนี้แล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นนะคะ ประเภทเอกสารให้เรากดพิมพ์จุดแล้วกด Enter ค่ะ จะขึ้นเป็นเลือกประเภทเอกสารนะคะ ตัวนี้จะมีเราจะเลือกเป็นรหัส BR ใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเป็นบิลเงินสดซื้อค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาที่เลขที่เอกสารอ้างอิงของเราเป็นเลขที่ 8982 แล้วกด Enter ลงมาค่ะ มาที่เจ้าหนี้นะคะ กดจุดแล้วกด Enter จากนั้นเลือกผู้จำหน่ายเป็นการไฟฟ้านครหลวง รหัส S05 ค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะรันชื่อมาให้นะคะ เป็นการไฟฟ้านครหลวง รายละเอียด ออกรายงานภาษีตรงนี้เป็นการไฟฟ้านครหลวงด้านหน้าเราจะเพิ่มชื่อไปนิดนึงนะคะ พิมพ์ว่าค่าไฟฟ้าค่ะ จากนั้นเราก็ลงมานะคะที่ยอดเงินก่อนแวต เป็นยอดเงินค่าไฟทั้งหมด 3,100 บาทนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ประเภทของแวตนะคะ ตรงนี้เราจะ ใส่เป็นประเภท1นะคะ เป็นแวต 7% ค่ะ เราก็จะได้ยอดแวต 217 บาทนะคะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เราก็จะได้เอกสารประกอบการลงบัญชีนะคะ จากนั้น กดที่ ซ้ำหน้าลิงก์ค่ะ หรือ F9 นะคะ โปรแกรมถามว่าให้เครื่องรวมยอดลงบัญชีจากเอกสารหน้าลิงก์ให้ เราตอบ yes ค่ะ จากนั้นเราจะมาเปลี่ยนชื่อบัญชีจากซื้อสดเป็น รายการ ชื่อบัญชีค่าไฟฟ้านะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่าค่าไฟฟ้า แล้วกด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะรันรหัสมาให้เป็นรหัส 512005 นะคะ จำนวนยอดเงินด้านเดบิตเนี่ย 3,100 บาท และภาษีซื้อเนี่ยเดบิต 217 บาท และชื่อบัญชีเงินสดเนี่ยอยู่ด้านเครดิตจำนวน 3,317 บาทนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ไหม เราตอบ yes นะคะ จากนั้นก็เสร็จสิ้นค่ะ เราก็กด escape เพื่อออกได้เลยค่ะ กด yes ค่ะ เราก็จะได้บันทึกรายวันนะคะ เป็นค่าไฟฟ้าวันที่ 28 เดือน 1 ปี 58 เลขที่ 58010003 จากนั้นกด escape เพื่อออกค่ะ เป็นการบันทึกรายการค้านะคะ จ่ายค่าไฟ เป็นเงินสดณวันที่ 28 มกราคม ปี 58 เสร็จสิ้นค่ะ